ถ่ายสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ทุกวันพระ คุณยายเลาก็สิเอาต้นดอกไม้ มาถวายมาบูชา หลักบือบ้านบือเมือง ไทบ้านเคารพกราบไหว้ ทุกวันพระเพิ่นก็สิมาบูชาขอพร คุณยาย แต่งขันดอกไม้ขึ้นมาบูชา ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ถือค่ะ ถือเป็น ของบ้านของเมือง
ไปยังอยู่บ่
ทุกวันพระคุณยายเลาก็สิมาบูชา แต่งขันดอกไม้ มาไหว้ค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเอง ยายทวดเลาสิมา บูชาศาลหลักบ้าน ประจำค่ะ ความเชื่อถือเนาะค่ะ ความเชื่อถือ ก็สิมาบูชา ประจำ นี่ล่ะค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน คุณยายเลาก็สิมากราบไหว้ทุกวันพระ
เออเออวันผมยังตกร้านเที่ยวหา ผู้ซอยเออโอ้อะไรแม่หน้าคือว่า ได้ว่า มื้อนี้บ่ มื้อนี้ แต่เบิ่งเบิ่งงานวันมื้อวานก็ว่านั่นก็เปิดงานเลย
ไหว้เสร็จแล้วก็จะกลับบ้านค่ะ ตั้งไว้กลางบ้าน ค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปยาย ยายก็มาถ่ายศาล หลักบ้านให้เบิ่งเนาะค่ะ บือบ้าน ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ